เปิดวิธียืนยันตัวตนที่ตู้กรุงไทยรุ่นใหม่ กรณียืนยันตัวตนไม่ผ่าน สามารถนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ที่มีเมนูยืนยันตัวตนของธนาคารกรุงไทย ก็คือตู้ ATM สีเทารุ่นใหม่นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ให้เลือกเมนูยืนยันตัวตน ไม่ต้องใช้บัตร ATM นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชน ขั้นตอนที่ 3 ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลพิสูจน์ตัวตน ขั้นตอนที่ 4 เสียบบัตรประชาชน รอระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนของท่าน ขั้นตอนที่ 5 เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จนำบัตรประชาชนออกและดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตัง แค่นี้ก็เสร็จขั้นตอนในการยืนยันตัวตนแล้วนะคะ ธนาคารกรุงไทยก็มีข้อมูลของเราแล้วนะคะ แล้วก็กลับเข้าไปทำที่แอปเป๋าตังเริ่มต้นใหม่เหมือนเดิมเลยค่ะ ใครที่สแกนหน้าไม่ผ่านยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังไม่ผ่านลองทำวิธีนี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ